ครับเพื่อนสายเปตอง ให้ชมเปตองอีกคู่หนึ่งคู่นี้จะตัดกัน ตกรอบนะครับใครชนะเข้ารอบทีม คลอง ทีมอะไรนะ เคหะคลองหกเจอกับทีมพี่เอกทีมอะไรไม่รู้ อันนี้คู่นี้ใครชนะเข้ารอบนะครับใครแพ้จะตกรอบมา เป็นการตัดล่างอันนี้หัวแรกครับปั้ง พี่เอกทำไมดึงลูกอยู่วะ ลูกแข็งแข็ง ศิวัตรจะตี สิริวัฒน์
ขออนุญาตสนามด้านบนนะครับ
โยนมา ปั้งโอ้โห
ที่1
ตีแม่นคือการตีแม่นคือการ เดี๋ยวพี่ก็จะเข้ามา ปังอุ้ยลูกนี้หลุด หลุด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 ลูกนี้อีกที่โอ้ย อุ้ย ได้หนึ่งลูกครับต้องตีหนึ่งลูก
สนาม6สักครู่ครับ
อยากตีหรืออยากเข้าพะนะ
ขออนุญาตสนาม1ถึงสนาม6นะครับขอให้4คนนะฮะอีก4คนแล้วเบรกไว้ก่อนนะครับ เล่นให้หมด4คนแล้วเบรกไว้ก่อนนะครับเราจะไม่เก็บกลางคันนะครับ
ดูวิวัฒน์ตี บัก
นั่งเล่นแค่นี้แล้วอีก4คนขออนุญาตเบรกไว้ก่อนนะครับ
ตีโดนครับตอนนี้เข้าเจ็บแต้มแน่ๆ เฮ้ยตีครับ ตีไล่ตีไล่ ตีเอาเยอะ อุ้ยไม่โดนนะต้องเข้าเอาแล้วครับพี่น้อง เขาจะตีรับสี่ไหมเมื่อกี้เอ้า <laughs> อยากจะเสียแต้มเดียวเหรอ แต้มเดียวใช่ไหม โอ้ต่อครับ
นะครับสนามที่1 2 3 4 5 6 นะครับ
เข้าดีเลย เมื่อสักครู่นี้ทีมยามเย็นน่าจะเสียไม่น้อยกว่า4แต้ม แต่พลาดกันเอง เสียแค่แต้มเดียว พี่ก็มาปึ้งจอด แม่นเหมือนกันเว้ย ดูนะครับดูต่อ คู่นี้ใครแพ้ตกรอบมา เคหะคลองหก กับทีมยามเย็น
VIP
พี่เอกเป็นมือเข้าครับปกติจะเล่นมือตี
ทีมที่มา สมัครได้เลยนะครับ เพราะว่าคู่ที่3เนี่ย5ทีมนะ
ตรงนี้เข้าเลย แล้วเขาจะเข้าลูกนี้ สวยครับ ปั่นลูกอยู่ดียังเลย
VIP สมัครได้เลยนะครับ
เขาตีได้ทั้งสองมือ
เพราะว่า
ดูลูกตีลูกนี้
ทีมด้วยเช่นกันนะครับ
พัดปั้ง ตรงนี้ดึงลูก ดูเอกจะเข้าลูกนี้ เข้าลูกนี้เป็นยังไงดู แวบ นิดนิด
ขอให้จุดเลยนะฮะขอให้จุดเลยนะครับ แล้วก็ขอเชิญนักกีฬา
โอ้หลุดหมดเลย
ที่ผ่านนะครับทุกท่านนะครับ
นี่ก็เหลืออีกลูกหนึ่ง
เข้าแถวรอ ด้วยนะครับ
ลูกนี้จะคุมดีขนาดไหนโอ้ยลากแกนไม่ลากครับล่างได้แล้วหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ เก็บแต้มสองโอ้โห หลุดเหมือนกัน
ตรงนี้ขอจบแล้วเบรกไว้ก่อนเลยดีกว่าครับขอบคุณมากนะครับ ขอเบรกไว้เลยครับขอจบช่วงนี้แล้วเบรกไว้เลยนะครับ ไม่ต่อนะครับเบรกไว้ก่อนจับแต้มไว้ก่อนนะครับเบรกไว้ก่อนเลยนะครับเบรกไว้ก่อนเลย
ที่วัดเหลือสามลูกเนี่ย แต้มสองมาแล้ว
เดี๋ยวขอ เรื่องเข้าแถว
โชว์แล้ว ต้องตีเอาสอง มาอุ้ยตีแม่นด้วย
เบรกไว้เลยครับเบรกไว้เลยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้จะตีเอาสามนะครับ นิ่งๆให้โดน
เบรกไว้เลยนะครับ
ตรงนี้ตีรับสามนะครับ โอ้โห ได้สามเป็นสี่ครับ ดูลูกเข้าลูกนี้ก็ห่างอยู่ครับดูพี่เอกจะเข้าเปลี่ยนไหม
เชิญครับเชิญครับ
พี่เอกเปลี่ยนท่าเข้าแล้วนะครับ จากยืนเข้าฮะ จะนั่งเข้า โอ้หลุดครับหลุด
จะบอกว่าที่ท่านมาเรียนท่านจะ มี มาชนะทีวีด้วย
ลูกนี้เปลี่ยนไหม
ท่านครับ
ลูกนี้ก็ไม่เปลี่ยนครับเปตอง
ขอ
คือยังไงเนาะ ปึ้ง เปลี่ยนครับ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ที่วัดจะฟาดนะ
ขอเชิญขอเชิญเลยครับ
ตีแม่นนะครับตอนนี้
เชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับ
ซัดปึ้ง เอาแค่โดน
เดี๋ยวมาทางนี้ได้ครับมาได้ครับไม่เป็นไรครับมาเลยครับมาได้เลยครับ ไม่ต้องมาแอบส่องนะฮะมา
เปลี่ยนบน
เชิญครับเชิญครับ เชิญทุกท่านครับเชิญครับเชิญเลย ขอบคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับโอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับจะได้ ได้วางกันด้วยเนาะจะได้ถามเขาต่ออีกทีนึง
สองครับ
เรื่องครั้งนี้ก็เป็นการ
ตอนนี้ลูกได้เปรียบนะถ้าพี่วัดตีถูกลูกนี้ได้เปรียบเยอะเลย
ต้องบอกว่า
เพราะว่าเอกเหลือลูกนึงปังโอ้โหลูกออกถ่านไม่เอาถ่านครับ
ท่านเองก็
เอกเหลือลูกนึง
ที่เขา นะครับก็เป็นการศึกษาที่การใหญ่เป็นความธรรมชาตินะครับ
ดูนะครับมือรองจะตีนะครับมีสองลูก
ด้วย
ลูกง่ายๆตีบ่ถึง
ถ้าตีถูกนี้จะได้เปรียบนะเพราะเอกเหลือลูกหนึ่งเอาแล้วไม่รู้ว่าใครจะได้แต้มครับ
ท่านหลวงเวที
ไม่รู้ใครจะได้แต้ม
ของครับคุณลงใหญ่อะ
โอ้โห <laughs> ออกสตาร์ทมาเสียเปรียบชัดๆจะได้แต้ม
ลูกหวานไก่ย่าง
จะเก็บแต้มสองนะครับ
หวานนะครับผมก็จะเข้าขวาด้วย
ปังโอ้ยแต้มเดียว ไหม ไปกองเปตองหัวเมื่อสักครู่นี้พลิกกันอยู่ในเกมนะครับทีมเคหะคลองหกน่าจะได้แต้มเยอะเพราะว่าพี่วัดไปตีผิดลูกสุดท้ายเกมเปลี่ยนเลยครับ เพราะมือตีตามก็ไม่ชัวร์อยู่แล้วเพราะบางทีมาเข้าวงมันหายบางทีแม่นๆมาพอมาเข้าวงมันหาย โอ้ยเขาก็เข้าดีเปลี่ยนด้วยครับ ต้องตีอย่างเดียวแล้วครับลูกนี้ ดูลูกนี้ ออกสตาร์ทมาทีม เคหะคลองหกได้เปรียบทุกลูกทุกรอบนะ
4-1
อันนี้จะเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะ เคหะคลองหกเข้ามา เฮ้ยเข้าดีด้วยครับในโซนหมดเลย ในโซนหมดเลย อยู่ที่พี่วัดนะครับ ดูพี่วัดตีลูกนี้ พี่วัดตีโดนปังโอ้ยเริ่มตีหลุดแล้วครับเริ่มตีหลุดแล้ว ดูลูกตีอีกลูก ฮุกโอ้โหชดเชยลูกผิดนะจอดเลย เริ่มได้เปรียบลูกอีกแล้วครับ เพราะสองลูกนี้เข้าเปลี่ยนยากในสนามแข่งเนี่ย เอกเข้ามา โอ้ยเอกทำได้อะเปลี่ยนด้วย วัดต้องโดนนะครับลูกนี้ ต้องถูกอย่างเดียว บ้องโอ้ยตีสวยนะตรงนี้ เข้าเปลี่ยนยากอยู่ครับเพราะว่า สนามแห้ง
เออหมอเหล็ก หมอเหล็ก
เอกเข้ามาเอกจ๊อก เสียสองอยู่ครับ ที่เขาจะไล่นะเป็นแบบนี้ จะไล่ ซัดหนึ่งลูกก่อนปั้งโดนด้วยครับ แต้มต่อแต้ม น่าดูนะครับ ที่เขาจะตีลูกนี้ ทีมเคหะคลองหกยังเหลืออีกลูกนะครับ ต้องผูกก่อนน้ำดับแรกครับ อันนี้เหมือนสั่งตีนะครับตีถูกจะได้2ครับ ตีผิดจะเสีย1ถ้าจอดก็ได้3มาดูนะครับ เป็นมือลองตีไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะเอ้าโดนด้วยครับ2แต้ม <laughs> 2แต้มก็ต่อครับเคหะคลอง6นำ6-1โอ้ย ลูกนี้ตีรถเปล่าแล้วมั้งครับ เข้าสวยเกิน ลูกนี้ลูกหนุนแก่นนะครับตีโดนลูกแก่นก็น่าจะออกหรือเปล่า นั่นนะไม่ออกครับ ตีเทิร์นหัวนิดๆลูกเมื่อกี้ สักครู่ขบแก่น
โอ้เมียบ่เคยเรียน4 เดือนเต็มๆมาจับลูก
เห็นบอก
ครับ
เบอร์นี่ก็ตีแม่นแท้
เฮ็ดงาน ถึงย้ำ4 เดือนเต็มๆบอกครับ
เขาเจอด้วยว่าได้ครับตีบ่อย เอ้า
นี่บ่ได้อยู่ทั้งได้เข้าไปสนามตัว
ว่า
แต่ว่า
ครับ
บ่ได้มีเวลาไปแค่เด้
เข้าลูกนี้ก็หลุด
คิดฮอดที่ตาย
บ่ ที่เข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ
การก็เติมบ่ได้ รถก็เบิดอายุ
โอ้โห แพ้หน่อยนึง เสียเปรียบอีกลูกอีกแล้วนะครับทีมยำเย็นนะ
หิวข้าวก็หิวบ่ทีนี้
หิวหรอเปล่า
หิวแหละ
ดูพี่ก็จะตีลูกนี้นะครับ
ตอนเที่ยงพอแล้ว
ตีเพื่อรับหนึ่งปั้งโอ้โหจอดครับแต่จอดไกลไปหน่อยนะ เขาทำอะไรอะพี่วัด
นายกมาไง
นายกอะไร
นายกรังสรรค์ นายกตรงยี่โถ
อ๋อไม่รู้ มาครับ เหมือนไม่เปลี่ยน
จริงๆแล้วอย่างที่ท่านรองนะครับท่านรองบอกว่า
เป็นไรเป็นไร
เราเปตองที่เคยไปแข่งขันใน
ป้อง
ที่
นี้เปลี่ยน
สิ่งของต่างๆเข้ามาครับผมนี่ครับนายกที่ดีซึ่งตอนนี้เป็นนายกสมาคมผู้ตีไทยที่นำนักกีฬาไทยไปแข่งขันต่างประเทศ
ตอนนี้เหลือลูก 2 ต่อ 3 ลูกครับ
ครับตอนนี้นักกีฬาเปตองไทยที่ไปแข่งขันต่างประเทศก็ต้องผ่านของสมาคมผู้ตีไทยด้วยเช่นกัน และช่วงเดือนหน้านะครับช่วงเดือนหน้าท่าน
เอกเข้ามา ปั้น
จะนำนักกีฬาไทยนะครับไปแข่งที่เฉิงตูประเทศจีน
โห วิ่งขนาดนั้นเลย
ครับ ท่านรองครับยังไม่หมดครับ นักกีฬาทั้งหมดที่แข่งขันที่จะไปแข่งขันฝึกซ้อมที่
ลูกนี้ต้อง เอาให้อยู่นะครับเปลี่ยน
NT ของเราด้วยครับ ฮะ นี่ครับก็เป็นนายกท่านใหม่นะครับ
วัดเหลือ3ลูกเลยครับตอนนี้
เราต้องพูดถึงด้วยแล้วกันครับ
ดูลูกนี้ตีถูกจะรับ1ก่อนนะ
ก็ถ้าอย่างนั้นขอให้ท่านรองมอบสิ่งของกับเดี๋ยวท่านนายกได้นะครับ
วิวัฒน์ตีปั้งเดียว
มอบสิ่งของกับผู้ที่ เรียกว่ามีทีมมาส่วนร่วมนะครับเยอะนะครับก็
วิวัฒน์ตีอีกลูกหนึ่ง
นะฮะให้ท่านรองมอบเองเลยของอันนี้เราจองไปเลยผม
ต้อง ได้1แล้วครับเข้า 2เหลืออีกลูกหนึ่ง
ท่านจะเอา อันนี้มอบให้นายกนะครับ
2แต้ม เป็น8-1แล้วนะครับทีมเคหะคลอง
ผู้ใหญ่ครับโอ้โหเยอะ
6นำ 8-1ครับ
เฉพาะ พวกเรา9ทีมแล้วอะผู้หญิงอีกกี่ทีมอะแต่ที่แน่ๆ10 กว่าทีมอันนี้10 กว่าทีมแน่ๆ10 กว่าทีมแล้วจองมาก่อนด้วย
เข้ามาแวบ
จองอะไรเรียบร้อยก่อนด้วย
เอกเข้าไปตองสู้ไม่ได้มือเข้าสู้กันไม่ได้ครับตอนนี้
นะครับ นะฮะ
ดูลูกตีฮะ
แล้ว มอบให้ครับนายกสมาคมผู้ตีไทย
นี่ก็จะตี
นะฮะ
ซัดปั้ง
อันนี้ครับ แล้วมีหมวกให้ใครหมวกให้ใคร หมวกให้ใครครับ
ดูลูกเข้าครับทีมเคหะคลอง 6
กุ้งไหว กุ้งไหวก็มีทีมใครผมยังไม่รู้แต่ให้กุ้งไหวหน่อยใครกุ้งไหวครับ
เปลี่ยนได้ไหม
เอาให้กุ้งไหวหน่อยครับ
โอ้ว้าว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 เปลี่ยนเฉยครับ มาด้องมาแด้งเข้าไปเปลี่ยน
ให้ใครกุ้งให้ใครอันนี้ให้ใคร ให้ใคร
โอ้เอกลากแก่นขึ้นมา2นะครับแบบนี้ สำเร็จนะครับลูกนี้
เราใครเรา กุ้งอีกทีใครกุ้งอีกทีใครครับ อ๋อ เราต้องเราใครอ่ะ
ดูต่อ ลูกนี้ถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบเลยนะลูกเข้าดีฮะเปลี่ยนด้วยครับ ลูกเข้าสวยนะ
เรื่องนะ
ดูลูกตีนี่นะ
คุณหวังใช่ไหมคุณหวังใช่ไหม คุณหวังใช่ไหม
ปั้ง
แล้วใครอีก ธรรมดาไปแล้ว
อย่างนี้ต้องโดนนะ
เอาเพิ่มเหรออ๋อพิเศษแล้วมาเพิ่มหลวงพี่พิเศษแล้ว
ตายครับ เอกเหลือลูกเดียว
แล้วใครอีก
เหลือพิวัตร3 นะครับ
เหลือเหลือใคร ไม่มีจับเลยไม่มีจับของเลย
วัดเข้ามาโอ้ยไหลมาไหลมาเกือบถึงอ่ะแพ้2
ใครนะ เอา ไม่รู้เอาใครเลขมีกี่ใบพี่บอกมีกี่ใบ เอามีกี่ใบ
ตรงนี้น่าจะชนเอ้าได้2ได้1ได้ 2นี่1เอกตีตัดแต้มแบบนี้
มีกี่ใบ มีกี่ใบ เอาที่แบบพี่กี่ใบก็ได้พี่อยากให้ผมสักใบเถอะ
เข้าอ่ะสั่งเข้า
พี่ขอสักใบเถอะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วได้เปรียบ10 ใบ ผมใส่เลข1ถึงเลข40ใครได้จับได้ลูกเดี่ยวรับไปเลย เอาเลยครับทุกคนเลยครับ ทุกคนเลยจับคนละหนึ่งใบนะจับคนละหนึ่งใบ
ลูกนี้สั่งเข้านะต้องเข้ามาคุม เพื่อเชียร์แก่นนะเขาจะทำได้ไหม
คนละเลขนะฮะคนละเลขคนละเลข คนละเลขครับโอ้โห
ดูนะครับ
แล้วเอาทีละมือ
เชียร์แก่น
โอ้โห
โอ
มีข้าวเหนียวด้วย
้ย เกือบเชียร์
เอา มือเดียวครับมือเดียวฮะ
ดูพี่วัดจะตีลูกนี้
มือเดียวนะครับมือเดียว โอ้โห นี่แหละฮะเขาบอกว่าคนไทยน่ารักกันอย่างนี้แหละฮะเป็นระเบียบ
ดูพี่วัดตีลูกนี้ครับ
เกาหลีไม่มีใหญ่กว่าไทยเลย
โดนอย่างนี้โดนเอ้า
เบอร์เดียวนะเบอร์เดียว
ผู้ต้องแบบนี้ได้กี่แต้มอ่ะ
เบอร์เดียวนะครับเบอร์เดียว
2
เบอร์เดียวนะครับเบอร์เดียวเบอร์เดียว โอ้โห ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
ดูต่อครับคะแนน10-1เคหะ คลอง6นำนะครับ
เบอร์เดียวเบอร์เดียว โอเคครับเบอร์เดียวครับน่ารักมากครับ
อันนี้รุ่นทั่วไปครับ รอบแรกของอีสาน <laughs> ลุงนี้พลาด
เข้าด้วยครับใครอยากได้ลูกเดียว
เข้าไปต้องหลุด
ยืนเข้าแถวนะครับ เข้าแถวนะครับเดี๋ยวฮะ
ลูกนี้เอกก็เข้าอยู่
ครับพี่
ดูเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับ
หนึ่งเข้าด้วยเบอร์เดียว
ลูกนี้สวยครับ
10 แถว เบอร์เดียวเบอร์เดียว เบอร์เดียวเบอร์เดียวไหนเบอร์เดียวอยากเห็นหน้าตาเบอร์เดียวเป็นไงครับเบอร์เดียว มีไม่ได้หูเบาหรอกมันก็มีแก้สิ ใครโกงใครโกงใครได้ไม่เอาบอกไปเลย นะ
ดูแล้วแป๊บ เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ขอถ่ายภาพนิ่งๆครับขอถ่ายภาพเลย
สลับขาหลอกแล้วครับ
นี่ฮะนี่
เอกต้องมาตี
ต้องบอกว่านี่พี่เสียก็
เอกเข้าไม่ได้
อดีต เทียมทีมเนี่ย นะครับแต่แค่ไม่รู้จักเขา นะครับ โอ้โหนี่มิสเตอร์แฟร์นะครับมิสเตอร์แฟร์โอ้โหนี่นะ
ตีแล้วพิวัตรฟาดแป้งหวานครับ
นี่ก็อดีตในทีมเช่นกันนะครับ นะครับ นี่ก็อดีตในทีมเช่นกันนะครับได้แล้วขอคืนมือด้วย
วัด ต้องเริ่มโหลดแล้วครับ
จะให้เขาไม่เสียได้ไงครับไม่เสียได้ครับ6-9 6-9
ช่วยกันเข้าคุม
ประธานจะไปอยู่ใกล้นะผมบอกให้
ทุ่ม
ผมแชมป์
โอ้ยคุมดีมาก
บอกอะไรจะทำต้องอย่างนี้นะ
ตรงนี้เข้าได้อย่างเดียวตีไม่ได้
ถ้าไม่มี
วันละอีกฝ่ายเหลือ
ผมให้ธนาคารผมคืนครับ
4 3เหล็ก โอ้โหกาแท็กมาคนละทางเลยครับ เลยทิ้งเลย ดูรอบนี้จะเก็บแต้มได้กี่แต้ม สั่งตีนะครับแบบนี้ ตีแล้วไม่เข้า ข่าวลูกจอดแน่ๆจอดแน่ๆ จอดแน่ๆ เอานะครับลูกนี้ถ้าถูกจะได้3แต้มก่อนนะจอดได้4นะครับปั้งโอ้โห4เดี๋ยวจะเข้าแต้มที่5นะครับ5 6ไปโยนทิ้งลูกสุดท้าย ไม่คุมนะลูกสุดท้ายนั้นหนีไปไกลเลย โดนตีจอดไล่ขึ้นมาเกือบทันนะ นี่ก็เปลี่ยนมือกันเข้าแล้วนะ เปลี่ยนเป็นเอกมาตีแล้วไปตังทีแรกนึกว่าจะขาดนะชักไม่แน่เอ้าแบบนี้เปิดโอกาสอีกแล้ว เมื่อสักครู่น้องเขาก็หลุดลูกเดียวอย่างเงี้ยพี่วัดพลาด2ลูกเสีย6แต้ม อยู่ที่มือเข้านี่นะครับ ดูว่าใครจะเปิดได้เปรียบ พี่ตองทีแรกนึกว่าจะขาดนะ อ้าวจ๊อกนี่เข้าดีเลยนะลูกนี้เริ่มได้เปรียบลูกเข้าอีกแล้ว นะครับ โอ้โหนี่ก็มาเปลี่ยนครับ ลูกต่อลูกเลยนะครับ พี่วัดต้องโดนนะครับ
เข้าดีเกิน
<laughs> พิวัตรต้องโดนนะไม่โดนจะเสียเปรียบครึ่งลูกนะครับเปตองปล่อยมาเยอะกว่าเขาหนึ่งลูกแน่ เริ่มนะเปตอง ดูพิวัตรตีอีกลูกน้ำ ซัดเพียง โอ้ยเต็มเหล็กเลยครับ แน่นอน <laughs> ดูลูกเข้าลูกนี้ครับถ้าเปลี่ยนอีกก็ ไม่รู้ฟุกหรือเข้าดีไหมนะเปลี่ยน3ลูกนะถ้าเป็นแนวนี้ โน่ครับ <laughs> ตอนนี้ลูกเสียเปรียบแล้วนะครับ1ลูกเต็มเลย เอกก็ไม่น่าเข้า แต่มันห่างนะผมว่าเขาไม่กล้าตี เขาจะอยู่ที่2ค่อยจะตี ตอนนี้รวมทั้งลูกในสนามเหลือเท่ากันนะครับ3-3เอกจะเข้ามาตัดจะตีเอานะครับ เพราะว่าลูกเกม ถ้าเปลี่ยนเลยก็เป็นเรื่องดีครับเอ้า จะกลับมาได้จริงๆเหรอเปตอง โอ้ นำขาดนะฮะ เปตองคู่นี้ถ้าเกิดว่าพลิกอีกฝ่ายชนะนี่ เป็นเรื่องนะครับ เหลือฝั่งละ2ใบ เข้าบล็อก ใช่ถ้าตีช็อตลูกตัวเองโอกาสเสียเกมไปเลย เอกเข้าลูกนี้เปลี่ยนนะสภาพเปลี่ยนนะ น้องเขาต้องมาตัดอยู่ที่3นะครับถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนได้เกมจะเปลี่ยนมาอีกทางหนึ่งโอ้โห เกือบถึง เฮ้ย ดูได้เลยเนี่ย <laughs> อันนี้นักกีฬาดูกันเองครับ ไม่เปลี่ยนนะ ดูว่าพี่วัดจะกล้าตีไหมเพราะว่าก็เหลือลูกเดียว เอกเหลือ2ลูก ตี ถ้าตีโดนได้เปรียบนะฮะ พี่วัดตีผิดนะ ดูนะครับ ตีโดนได้โอ้ยเบี้ยวออกมาแล้ว โอ้น้องเหลืออีกลูกหนึ่ง ถึงว่าพี่วัดกล้าตี ลูกนี้ไม่กล้าตีเหรอตียืนแบบนี้ตีแน่นอน ถ้าเข้าเอกเตรียมฝนรอเลย เข้า เพราะว่าถ้าตีพลาดเอกมี2ลูกพอดีมือ ต้องเข้ามาตัดนะครับ ถ้าเสียก็ยอมเสียแต้มเดียว เข้าดีลูกนี้เหาะมาดีด้วยโว้ย พลิกแล้วเกม สลับไปสลับมาเอกเหลือ2ลูกนะครับ เปตองหัวนี้พลิกกันไปพลิกกันมา ยังไม่รู้ว่าใครจะได้แต้ม ดูลูกตีเอกกันนะ เอกเตรียมลอยมา เอก BM นะฉายา มีสองลูกให้เขาเลือก ไปตองพลาดนะ เฮ้ยเหลืออีกลูกนึง สวัสดีพี่สวัสดีครับ พี่ชายพี่ชาครับ
กลับมาจากเมือง
ผมไปมาก่อนวันมันปะทะวันหนึ่ง ผมไปไม่ได้เข้าตาทมตาพรมมันเข้าไม่ได้รถมันเยอะ ได้ไปแต่ปราสาทตาควาย นะพี่เอกจะตีไม่แน่นะครับ ถ้าสนุกออกสองลูกเกมเปลี่ยนนะ แต่ตอนนี้ทีมเคหะคลองหกเกมอยู่ 90% นะครับไปตอง โอ้เกมครับมันเป็นไปได้ไม่ได้ที่จะออกสองครับ เป็นนั้นว่าทีมเคหะ คลองหกเข้ารอบครับเพราะว่าไปตองคู่นี้ใครแพ้ตกรอบนะครับ